สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่มดโบนะคะ จะมารีวิวเกี่ยวกับโกโก้แม่มดนะคะ โกโก้แม่มดตัวนี้นะคะ ช่วยชีวิตลูกชายแม่มดโบไว้ได้ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ ตั้งแต่เนาะ แม่มดโบลูกชายแม่มดโบล้มป่วยเนาะปีที่แล้วเนาะปีหกสาม มีนาช่วงมีนาเมษาปีหกสาม ล้มป่วยด้วยอาการ เม็ดเลือดขาวไม่ดีพอพอปรากฏว่าพอไปตรวจพบว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวหมอบอกอย่างนั้นนะหมอวินิจฉัยว่าอย่างนั้น แล้วก็เด็กด้วยกันที่แม่หมอโบรู้อยู่แล้วว่าโกโก้ตัวเนี้ยช่วยชีวิตไว้ได้เนาะ ช่วยชีวิตไว้ได้หรือช่วยหลายๆคนไว้ได้อย่างนี้ ด้วยความที่มั่นใจเลยนะเอาให้ลูกชายได้ดื่มดื่มทุกวันเลยนะดื่มทุกวันเลยระยะเวลาเกือบหนึ่งปีเนาะล่าสุดที่ไปหาหมอ ล่าสุดที่ไปหาหมอยี่สิบสองธันวาหกสามน่ะก่อนปีใหม่ เนาะหมอแบบตกใจมากเลยนะหมอตกใจหมอแบบว่า หมอแบบหมอบอกว่า ทำไมเซลล์แข็งแรงแบบนี้ หมอพูดแบบนั้นเลยนะ ทำไมเซลล์แข็งแรงแบบนี้พูดอย่างนี้เลยนะไม่ใช่แบบหมอบอกแค่ว่าดีขึ้นนะเซลล์แข็งแรงแบบนี้ ทีนี้เนี่ย คนเป็นแม่น่ะรู้ว่าสิ่งที่ สิ่งที่เอาโกโก้แม่มดไปให้ลูกชายดื่มเนี่ยมามาเกิด Amazing แบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะเราดีใจนะ คนเป็นแม่คนหนึ่งดีใจมากเลยค่ะเนาะบ้านไหนเนาะมีลูกเนาะอายุสองขวบขึ้นไปเนี่ยรีบเอาให้ดื่มเลยนะคะ อยากให้ลูกหลานสุขภาพดี รีบเอาโกโก้แม่มดให้ดื่มกันเลยนะคะทุกคนโกโก้แม่มด Amazing ที่สุดค่ะ ขอบคุณแม่มดออนไลน์ค่ะ